สวัสดีค่ะมุกพิชนาอยู่สุขรับบทเป็นเปรี้ยวค่ะ
สวัสดีค่ะนีนชัชยานะคะรับบทเป็นอ้อนค่ะ
สวัสดีค่ะเนิร์ดพิษินีรับบทเป็นแนทค่ะ
สวัสดีค่ะแป้งศาสยารับบทเป็นฝ้ายค่ะ
ครับต๊อดปณพงษ์ไขแสงครับรับบทเป็นพี่วิมครับ
ค่ะเปรี้ยวนะคะหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอีเปรี้ยวผัวสิบค่ะเป็นคนที่มีความแรงเป็นคนหยาบคายกระดีกระดาแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงมาก แต่ว่าเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวรักสัตว์เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนนะคะก็จะเป็นคู่กัดกับอ้อนที่ว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ
ค่ะ <laughs> ก็อ้อนนะคะอ้อนเนี่ยจะเป็นคนที่ตรงข้ามกับเปรี้ยวทุกอย่างเลยจะเป็นคนที่ดูเรียบร้อยดูอ่อนต่อโลกแต่คือจริงๆแล้วไม่เป็นอย่างนั้นเป็นคนน้ำนิ่งไหลลึกค่ะคนที่แบบเห็นแก่ตัวรักใครไม่เป็นคิดแต่ว่าเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงที่ดีเราทำตัวดีขนาดเนี้ยทุกคนต้องมารักเรานะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะส่วนแนทนะคะในเรื่องเนี่ยก็จะ มีปากมีเสียงกับเปรี้ยวช่วงหนึ่งนะคะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนรักแฟนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแฟนเรา เคยเป็นแฟนเก่าของเขาอะไรอย่างงี้เราก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ
กัดเป็นเพื่อนกัน
เอ
กัดกัน
อ ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนฝ้ายนะคะฝ้ายจะเป็นพี่โตสุดค่ะก็เป็นเพื่อนกับวิมค่ะเป็นพี่โตก็คือแบบมีอะไรน้องๆก็จะมาปรึกษาเราแล้วก็เหมือนฝ้ายเขาเป็นเด็กนอกค่ะแล้วก็ความคิดก็จะผู้ใหญ่มีความแบบมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็สตรองมากๆค่ะเป็นผู้หญิงที่แบบสตรองสุดๆขนาดนั้นเลย
ครับ ขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ ครับผมพี่วิมนะครับพี่วิมในเรื่องก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดในเรื่องก็จะคอยให้คำปรึกษาน้องๆอย่างเงี้ยเนาะ support ทุกๆอย่างเวลาน้องมีปัญหาอะไรก็จะมาถามเราหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่อะเราก็จะแบบ direct ทิศทางที่มันแบบว่าเด็กๆควรทำตามอะไรเงี้ยฮะครับ
ของเปรี้ยวมันจะไม่ยาก
โหน่าจะหลายซีนเลยของพี่
<laughs> ไม่ยากแต่ว่าเหนื่อยมากกว่าเพราะว่าเปรี้ยวค่อนข้างที่จะใช้พลังสูงมากใช่ค่ะ
อืม
แล้วของอ้อน
ของอ้อน คืออ้อนก็เป็นคนที่เก็บกดมาจากที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะคือเราอยากจะจริงๆแล้วเราอยากจะเป็นแบบเขาแหละอยากจะแต่งตัวแบบเขาบ้างแต่ว่าที่บ้านก็คือเก็บแบบ ให้แต่งตัวเรียบร้อยเราก็เลยต้องเก็บความอยากตรงนี้ไว้ เวลาเก็บมากๆมันก็เหนื่อยข้างในอะค่ะส่วนที่ยากก็คือตอนที่เราแบบระเบิดอารมณ์ออกมา มันก็เหมือนกับว่าเราต้องคิดถึงอะไรแย่ๆหลายอย่างในชีวิตที่มันไม่สมหวังคือคิดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นมันก็เหนื่อยนิดนึงค่ะ
ค่ะส่วนของแนทนะคะก็คือ เป็นตอนที่ต้องไป จีบผู้ชายหรือว่าไปหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างไม่ใช่
จีบไม่เป็นเหรอ
โอ้จริงๆค่ะทำไม่เป็น
จริงเหรอคะ
จริงๆเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นที่ยากที่สุดสำหรับบทแนทค่ะ
สำหรับของฝ้ายมันจะมีเอาจริงยากทุกซีนเลยนะแต่ว่าที่ยากสุดๆคงจะเป็น love scene ค่ะกับ
อ่า
ซีนอารมณ์ เพราะว่าเหมือนเราเป็นเรื่องแรกของแป้งด้วยแล้วเหมือนบางทีแป้งอาจจะยังไม่เข้าใจมากมากพออะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรายังไม่สนิทใจที่จะแบบ love scene กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆก็น่าจะดีขึ้นเนาะ
อืมดีขึ้นสิ
<laughs> ดีขึ้น
ครับผมของผมก็น่าจะเป็นซีนที่บอกความต้องการของตัวเองครับซึ่งพี่วิมก็จะไม่ค่อยแบบ
พูด
พูดออกมาว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่มันจะยากตรงที่อยากให้อีกฝ่ายรู้โดยที่เราไม่บอกความต้องการของเราอย่างเงี้ยฮะมันค่อนข้างที่จะยากกับผมนิดนึงครับ
ไม่พูด
ครับ
ในเรื่องก็คือเปรี้ยวต้องแบบปะทะกับหลายๆคนเนาะแล้วเจอใครที่แบบว่ารู้สึกว่าทำงานแล้วมันยากฉากต้องแบบปะทะคารมกันอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังได้ไหม
ที่ปะทะแล้วยากเหรอคะไม่มีเนาะ ส่วนมันก็สนุกดีนะคะเวลาปะทะ
พร้อมบวกอะ
พร้อมบวกนางเอกพร้อมบวกค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แต่หนูว่าน่าจะเป็นแต่ถ้าเอาที่แบบสบายใจสุดอะที่ต้องปะทะกันคืออ้อนหนูว่าแบบเหมือนเขา เป็นอ้อนจริงๆอะแล้วเราเชื่อแล้วเราก็เลยแบบ พอห้าสี่สามสองตอนแรกเนี่ยเราก็จะบอกกันว่าเออเนี่ยเอาแค่นี้พอนะแบบหยิกหัวแค่นี้นะไม่จะได้ไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยพอ action ปุ๊บแบบหืมกระชากเลย
ทั้งตัว
คือลืมตัวลืมตัว
ส่วนใหญ่ก็จะเข้าซีนแบบว่าปะทะคารม
คือเราเกลียดคือยังไงเรานี่ไปเกลียดเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย
ทั้งที่เป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่ทำให้เป็นเพื่อนกันคือเพื่อนกันมันก็เนี่ยค่ะมันก็เป็นเหมือนธรรมชาติของมนุษย์เนาะบางทีเราอิจฉาเพื่อนตัวเอง
ไม่รู้ตัว
แบบไม่รู้แต่เราก็รู้ตัวนะเออแต่ก็แบบก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแต่ก็ปะทะกันเยอะที่สุด
ซีรีส์เรื่องนี้เรามองว่านอกจากความบันเทิงแล้วอะซีรีส์เรื่องนี้มันสอนอะไรกับสังคมกับคนดูบ้าง
ชื่อเรื่องเลยชื่อฟางเล่นไฟคือมันทำให้เราตั้งคำถามเนาะว่าเราทำตัวเป็นฟางเล่นไฟอยู่หรือเปล่า คือไฟนะที่นี้มันเป็นตัวแทนของแบบกิเลสความอยากคือเราปล่อยให้ความอยากมันมาทำลายชีวิตเรา รู้ตัวอีกทีเราแบบอ้าวชีวิตเรามันไปหมดแล้วอะ เออมันแบบเหมือนไหม้ชีวิตตัวเองหมดแล้วหรือเปล่ามันก็จะทำให้เราแบบกลับมาระวังตัวมากขึ้นมีสติมากขึ้นค่ะ
แล้วเราได้อะไรจาก
จากการมา
ทำงานเรื่องนี้
ทำงานเรื่องนี้โอ้ได้เยอะมากค่ะได้เจอแบบว่าคนที่มีประสบการณ์อย่างพี่มุกหรือว่านีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆหลายๆคนคือมีประสบการณ์แล้วเราเป็นเรื่องแรกมันก็สอนให้เรารู้ว่าเออการทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ครับ
มีแป้งใช่ค่ะ
นี่เรื่องแรก
ก็คือทุกอย่างที่คิดตอนแรกคิดว่ามันจะยากมากหมายถึงว่าแบบการทำงานกับผู้คนนะมันต้องยากอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนในกองเรารู้สึกว่าพอไปถึงอ่ะมันรู้สึกอบอุ่นคือเหมือนไปถึงพี่ๆทีมงานหรือว่าผู้กำกับหรือว่านักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนแบบว่าเป็นกันเองมากแล้วก็ทำให้เราแบบสบายใจทุกครั้งที่ไปกองมันก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขที่ได้ทำสิ่งนี้ ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับอ๋อ ก็พี่ผินคำผวนครับก็คือเขาจะมีคำผวนทุกวันทุกซีนเลยครับให้เราแบบ relax คลายเครียดกันอย่างเงี้ยครับพี่ผินเป็นผู้กำกับ คนแรกสำหรับเราเลยที่พี่ผินเป็นคนที่ใจดีมากๆครับแล้วก็สอนแบบละเอียดทุก detail ทุก acting อย่างเงี้ยเลยครับพี่ผินจะแบบเข้ามาดูเองด้วยซ้ำเนาะในแต่ละซีนเพราะเราไม่มี
เข้ามาดูเอง
acting coach ในกองเงี้ยครับพี่ผินจะบอก
ใช่
direct เลยว่าซีนนี้ต้องเล่นยังไงคำพูดประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เราแบบเคารพพี่ผินมากๆเลยครับ ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับพี่มุก
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟด้วยนะคะรับรองนะคะทุกคนก็จะได้ข้อคิดดีๆนะคะกลับไปใช้ชีวิตค่ะแล้วก็ติดตามพวกเรานะคะแล้วก็ฟางเล่นไฟได้ที่โมโนแม็กนะคะวันที่ 24 สิงหาคมค่ะเสนอเป็น 3 ตอนแรกนะคะ
ครับ ก็คือวันที่24นี้เราได้ดู3ตอนรวดเลยครับผมแล้วก็
ใช่
ตื่นเต้น
ถัดไปอีกทุกวันพฤหัสก็จะดูอีก2 EP ไปเรื่อย
ใช่ อ๋อแล้วก็มีเพลง
ๆ
เพลง
ประกอบ
ใช่
เพลงประกอบ
ละคร
ใช่
เพลงประกอบซีรีส์ใช่ไหม
อ๋อเพลงประกอบ
ค่ะชื่อเพลงเล่นไฟนะคะแล้วก็คนนั้นคือเธอค่ะ
ครับ ครับได้ข่าวว่าได้เป็นพี่พีทพีระมาลองให้ด้วย
ใช่ จับไมค์
ต้องไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะโมโนแม็กค่ะ
ครับฝากโมโนแม็กไว้ด้วยนะครับ
ฟังเล่นไฟค่ะ